สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครอยากมีผิวขาวอยากมีผิวที่เต่งที่ตึงผิวที่ไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยต้านริ้วรอยด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีก็แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวโพดหรือแป้งเด็กสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เลยนะคะคือกาแฟนะคะในส่วนของกาแฟใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะมีสารคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือน้ำกุหลาบนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นนมรสจืดหรือนมเปรี้ยวได้เลยนะคะ ในส่วนของ น้ำกุหลาบนะคะ น้ำกุหลาบก็จะช่วยสรรพคุณของเขานะคะ ก็จะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ ลดอาการเกิดสิวและก็ยังช่วยต่อต้านการอักเสบของผิวนะของสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ผิวของใครที่อักเสบนะคะ น้ำกุหลาบจะช่วยได้เลยนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำลดความหมองคล้ำบนใบหน้านะคะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะ จากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะ นี่เลยนะคะ เราผสมแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ใครไม่มีก็ baby oil จอห์นสันหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะกอกเขาจะช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อก็จะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ พอกหนาๆเลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือปล่อยให้แป้งเขาแห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ